ฟักทองยาย ดูดิ พันธุ์เนี้ย ยายเขาบอกเขาไม่อยากได้ แต่มันก็ขึ้น ปล่อยให้ปลูกทิ้งๆกว้างๆ เอาเม็ดโยนโยนก็ขึ้นดูดิ แล้วก็ดูลูกดิ ลูกเยอะมาก ลูกใหญ่มากดูดิแล้วลูกยาว แต่พันธุ์นี้มันจะออกแบบพอกินแล้วมันจะหวาน มันจะออกหวานหวาน ดูดิ ดกมากเลยอ่ะ ขนาดต้นเล็กนิดเดียวขึ้นตรงบันไดบ้านยังมีลูกอ่ะ ยายเขาปลูกทิ้งไว้ ดูดิเยอะมากเลยแล้วลูกเบ้อเร่อเลย ลูกยาวด้วย เนี่ย <laughs> นี่ไง เห็นยายตรงบันไดอะนะ เห็นนะลูกเพียบเลยอ่ะ ดูยายเขาเอาเม็ดโยนโยนนะเนี่ยดูดิ ดูดิลูกเบ้อเร่อเลย ยาวเป็นศอกเลย ฟักทองนี้กินแล้วมันจะออกหวานหวาน นี่ไง <laughs> แค่นี้ก็ได้กินแล้วเยอะแยะเลยดูดิยาย โอ้ยดูดินอนกลิ้งอยู่กับพื้นเลย ดูดิหลายลูกเลยอ่ะ น่าดิเพียบเลยยายตรงเนี้ยเนี่ยดูดิ หลายลูกเลยนอนกลิ้งอยู่กับพื้นเนี่ย เนี่ย ตอนแรกหนูนึกว่ามันไม่มีลูก เพียบเลย ดูดิ <laughs> มางวดที่แล้วไม่มีลูก เก็บยอดมันกินมันกลัวยายทำลายมันก็เลยเบ่งลูกออกเพียบเลยดู <laughs> ดูดิ โอ้ย10 กว่าลูกเลยนะเนี่ยยาย ดูดิ ลูกยาว ลูกใหญ่ ลูกยาว ฟักทองลูกยาว butternut เขาเรียก butternut พันธุ์ butternut ดูดิ ดูดิ เหมือนตอร์ปิโดเลย เหมือนลูกกระสุนเลยอะลูกระเบิด <laughs> ดูดิ ยายก็ปลูกแค่เนี้ย ต้นเดียวดูดิ วันนี้ถ้าทำราวให้มันขึ้นมันคงสวยเนาะยายเนาะ แต่ทีนี้เราไม่ได้ทำเนาะ ให้มันขึ้นตามธรรมชาติ แล้วดูมะพร้าวดิโด่งมากเลย เหลืออยู่ต้นเดียวในบ้านอะ น้ำหวานเจี๊ยบเลยอะ ดูต้นกล้วยยาย สวยแล้ว เดอเขาได้ฝน เขาได้น้ำ ก็โอเคอยู่ แต่ภูมิใจกับฟักทองตัวนี้มากเลย เยอะมากเลย ดกด้วย ลูกดกมากเลยอะลูกเยอะมากเลย มันคงกลัวยาย ตอนที่เราเด็ดยอดมันกินอ่ะ มันคงกลัว <laughs> มันเบ่งลูกออกใหญ่เลย เพียบเลยอ่ะ นี่ต้นเดียวเองนะเนี่ย มันเป็นธรรมชาติเนาะ ปุ๋ยเราก็ไม่ได้ใส่ โอเค